วันนี้พามาเข้าสวนค่ะ มาดูกันนะคะว่าพี่เขาจะทำอะไรกันค่ะ นี่ น่าจะเป็นวิธีการทาบกิ่ง ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ ทาบกิ่ง นี่ ปาดเป็นแหลมๆอย่างนี้ค่ะ ใช้มีดคมๆซะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นแผลเลอะๆเทอะๆเนาะ เป็นแผลคมๆแบบนี้ นี่ค่ะ ได้ที่ต้องการ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้เทปพันไป อืม ดูทำง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ทราบว่าตอนทำจริงเนี่ย จะทำได้แบบนี้ไหม ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ เป็นวิธีที่ดูทำง่ายค่ะ แล้วก็เป็นประโยชน์ค่ะ วันนี้พามาเข้าป่าไผ่อีกแล้วค่ะ ดูจากส่วนสูงของตัวคนตัด แล้วก็ความสูงของหน่อที่กำลังเก็บเนี่ย บอกได้เลยว่าผลผลิตของบ้านเขาเนี่ยสูงใหญ่อลังการจริงๆค่ะ โอ้โห นี่เก็บกันอย่างนี้ทั้งวันแน่ๆเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าน่าจะใหญ่อย่างเงี้ยทุกต้นเลยค่ะ รสชาติก็น่าจะเหมือนหน่อไม้บ้านเราไหมคะ แต่ความใหญ่อลังการเนี่ยของเขาเนี่ยชนะเลิศไปเลยค่ะ น่าไปเที่ยวสวนบ้านเขาสักครั้งจังเลยนะคะ อากาศน่าจะดี แล้วก็อยากเห็นต้นไผ่ที่ใหญ่ๆตัวจริงแบบนี้บ้างจังเลยล่ะค่ะ